เพื่อเป็นพร เป็นพรต้อนรับปีใหม่นะครับ เอาฤกษ์เอาชัยนะครับ ต้อนรับปีใหม่นะ รับสิ่งใหม่ๆนะครับ ว่าอย่างนั้นนะครับ รับสิ่งใหม่ๆ สำหรับน้ำมนต์นะครับ น้ำมนต์หยิบได้เลยนะ น้ำมนต์วัดวชิรธรรมปทีปนะ ก็ผ่านการปลุกเสกนะฮะ ปลุกเสกเพิ่มความขลัดขลังเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ปลุกเสกเมื่อคืนนะฮะ สวดมนต์ข้ามปีนะพี่น้องนะ สวดมนต์ข้ามปี อิติปิโส 108 นะครับ อิติปิโส 108 นะ ปลุกเสกเรียบร้อยนะ ท่านใดที่อยากจะได้ก็หยิบเลยนะครับ น้ำมนต์ขวดเล็กๆนะ ขวดเล็กๆนะฮะ แจกกันนะ แจกกันคนละขวดสองขวดนะ เอาไปฝากพี่ฝากน้องนะ เอาไปดื่ม หรือว่าเอาไปเทใส่ภาชนะที่มันใหญ่ๆ เพื่อที่จะใช้กินใช้อาบก็ได้ครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นมงคลกับตัวเรานะฮะ น้ำมนต์แล้วก็ปฏิทินนะครับ ปฏิทินทางวัดก็แจกฟรีนะฮะ แจกฟรีนะ ปีนี้ 2569 นะครับ หรือว่า 2026 นะฮะ ก็ถือว่าปีใหม่นะฮะ วันนี้วันที่ 1 นะครับ วันที่ 1 มกราคมนะ ก็ขออนุญาตนะฮะ ขอความช่วยเหลือใครที่มีกำลังเยอะนะครับ ขอความกรุณาช่วยยกธรรมาสน์ด้วยนะครับ ยกธรรมาสน์นะฮะ ใครที่มีกำลังเหลือเฟือนะครับ อยากจะเอากำลังออกมานะ ออกมาใช้นะ ยกธรรมาสน์นะฮะ ยกธรรมาสน์ เรียนเชิญนะครับ ใครที่มีกำลังเยอะๆนะ ช่วยกันนะครับ นะ ตอนนี้ก็อยู่ในช่วงที่ทุกท่านรับประทานอาหารไปเรื่อยๆนะครับ รับประทานอาหารไปเรื่อยๆ <laughs> นะ รับประทานอาหารนะฮะ ก็เอาให้เต็มที่นะครับ วันนี้วันขึ้นปีใหม่ เอาให้เต็มที่นะ ทำบุญสุนทานนะครับ ทำวัตรเช้า สมาทานศีลนะ และก็ใส่บาตรนะ ครบถ้วนกระบวนความนะครับ ครบถ้วนกระบวนความนะครับ